รวมร้อยหนึ่งเรื่องที่ Youtuber ต้องรู้ใช่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือกันนะครับ ปกสีแดงเล่มนี้เลย YouTube หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผู้เขียนก็คือครูโอนะครับเจ้าของเพจ YouTube Startup นะครับ ผมตั้งใจจะอ่านหนังสือให้ได้วันละ ยี่สิบ เล่มอยู่ เออไม่ใช่ เดี๋ยวไป ตั้งใจอ่านหนังสือให้ได้เดือนละ ยี่สิบ เล่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะมันต้นเดือนพอดี คนอ่านหนังสือเร็วนะ แต่ว่าถ้าบางเรื่องก็อ่านช้า แล้วแต่ว่าหยิบเจอเล่มไหนถูกจริตก็ก็ไวไปเลย เล่มไม่ถูกจริตเนี่ยอาทิตย์จะไม่จบก็มี หยิบเล่มนี้มาก่อนนะเนี่ยทำ YouTube มันอยู่แล้ว แล้วก็มีช่องเกมช่องนึงนะหลังได้ลืมรหัสก็เข้าไม่ได้ อยากทำแบบว่ารูปอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะ ก็เลยได้มาทำช่องนี้แหละ ก็คือ ArtistwithMac นะครับ อ่ะไปในการทำ YouTube ตอนแรกก็คือแค่ว่างก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายจริงจังแสน sub ล้าน sub ในเวลาเท่าไหร่ไม่ได้ตั้งไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ก่อนรู้สึกว่ามันไกลตัวมากเลยการที่จะได้ โล่ทองโล่เงินอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลตัวมันต้องใช้เวลาเป็นหลักปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ วันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับใน Facebook ก็เป็นโพสต์ของครูโอนี่แหละเราอ่านโพสต์โพสต์นั้นเนี่ยมันกระตุ้นแรงบันดาลใจเรามากเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนเราสามารถทำแสน sub ร้อย sub ได้ไม่ได้ยากเกินไปครับ ก็เลยติดตามครูโอมาตอนนั้น แล้วก็เข้าไปดู ไลฟ์สดเข้าไปเลี้ยงกาแฟครูโอในช่อง YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับจริตตรงกันเล่มนี้แล้วกันลองมาที่หนังสือนะครับ ทีนี้ตัวเล่มนี้เหมาะกับใครใช่ไหมผมว่าเหมาะกับ Youtuber ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่อ่านได้หมดเลยที่ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ทบทวนความรู้ที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเล่มนี้ก็บอกละเอียดไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครสร้างช่องตั้งชื่อช่องอะไรเนี้ยบอกไว้หมดเลยนะครับ ก็ลำดับเนื้อหาไว้ดีมากเนาะจริงๆอ่ะผมเคยอ่านหนังสือ How to มาเยอะมาก <laughs> How to นะครับมาเยอะมาก แต่เนี้ยหนังสือ How to บางเล่มเนี่ยที่เคยอ่านนะครับ มันก็จะเป็นการแบบเหมือนเราเราอ่านเรารู้ว่า อันเนี้ยเขาไปเอามาจากเล่มอื่น ไปเอามาจากในเว็บไปแปลมาไปรวมๆมาจากเล่มอื่นๆหลายๆเล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเล่มเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนครูโอเนี่ยได้จากประสบการณ์จริงๆมาแล้วเงี้ยเวลาการลำดับเรื่องราวลำดับ ความสำคัญนะครับของเนื้อหาเนี่ยมัน step by step แล้วก็เห็นภาพชัดเจนเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาผ่านมาจริงๆเขาเคยทำเรื่องพวกนี้มาก่อน เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เล่มนี้มันใช้ได้จริงๆนะเยี่ยมมากเลยนะไม่จำเป็นจะต้องไปลองผิดลองถูกเองเนี่ยเราเอาประสบการณ์ของครูโอไปใช้ได้เลย ซึ่งมันดีมากนะครับในสองหมวดนะถ้าใช่อันนี้ผมแบ่งเองเนาะอย่างแรกก็คือจะเป็นเทคนิควิธีการก็คือตั้งแต่การสมัครเลยตั้งแต่การลงคลิปตั้งแต่การถ่ายการเลือกการตั้งหัวข้อตั้งชื่อต่างๆช่วงที่สองมันจะเป็นเรื่องของวิธีคิดซึ่งจริงวิธีคิดอะมันจะแทรกอยู่ในทุกๆบทด้วยความที่ว่าครูโอเนี่ยเขาทำมาเองกับมือเขาทำด้วยประสบการณ์เนี่ยลองไปหาอ่านดูนะครับที่ชอบมากๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องปกคลิปอ่าเพราะว่าของจินเองเนี่ยโดนเรื่องทำปกคลิปเพราะว่าเป็นคนที่แบบใช้ อ่าเวลาถ่ายนานแล้วก็ตัดต่อนานมากแต่ว่าใช้เวลากับปกคลิปน้อยซึ่งในเล่มเนี่ยครูโอก็ก็จะบอกว่าเนี่ยมีหลายคนนะที่ใช้เวลาในการตัดต่อใช้เวลาในการถ่ายเป็นวันๆเลยแต่ว่าใช้เวลากับปกคลิปอะน้อยมากทั้งที่จริงๆแล้วปกคลิปมันสำคัญมากๆเลยมันเป็นตัวจุดที่จะทำให้คนเนี่ยหยุด กดเข้าไปดูในคลิปเราใช่ไหมครับซึ่งเราเข้าใจว่า <laughs> คือเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบ แค่ถ่ายกับตัดต่อก็หมดพลังไปกับมันเยอะมากแล้วใช้เวลาแบบหลายวันในการกว่าจะตัดต่อเสร็จใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยวันที่เราตัดต่อเสร็จ render เสร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจบงานแล้วไม่อยากทำอะไรต่อแล้วอยากให้มัน run ๆไปให้มันจบๆแล้วก็ลงๆไปให้มันเคลียร์ฉันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไปทำคลิปอื่นไปทำคอนเทนต์อื่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ลืมไปว่าไอ้ปกมันสำคัญมันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของคลิปเหมือนกันปกมันเป็น เหมือนประตูบ้านใช่ไหมเป็นเป็นหน้าบ้านที่แบบมันทำให้คนละเข้าไปดูคลิปเราอีกทีหนึ่งดีเราก็ต้องให้เวลากับปกมากขึ้นเนาะเพราะเมื่อก่อนคือทำ ทำคลิปหลายวันอะตัดก็หลายวันใช่ไหมแต่ใช้เวลาทำปกประมาณสิบนาทีก็แคปแคปเอาอะเจออันไหนตรงไหนที่มันดูแล้วโอเคหน้ามันไม่เหยเกเกินไปก็แคปแคปลงไปแต่ทีเนี้ยเราก็รู้ว่าเออเราต้องให้เวลากับคลิปปกคลิปมากขึ้นเนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โดนมากๆก็ประทับใจนะครับส่วนอีกเรื่องนึงอ่ะก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มเป้าหมายอันนี้สำคัญจริงนะเพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรครับเราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายว่าเราทำไปให้ใครดูเราถ่ายคลิปเนี่ยกลุ่ม คนที่จะมาดูคลิปเราเขาเป็นใครจริงๆเราก็มีนะไม่ใช่ไม่มีสมมติก็เชื่อว่าหลายคนมีแต่ว่ามันแค่อาจจะไม่ได้ลงลึกไม่ได้ลงละเอียดมากซึ่งในเล่มนี้ไว้เนี่ยบอกไว้ละเอียดมากๆอยากให้ลองไปอ่านดูนะครับอย่ายกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันอย่างตัวผมเองเนี่ยของจินนะครับก็จะมีกลุ่มเป้าหมายหลักๆก็ที่เคยตั้งไว้นะก็จะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่อ่าชื่นชอบเทคโนโลยีแล้วก็ชอบในการวาดรูปอ่าอะไรเงี้ยอยากพัฒนาตัวเองอะไรประมาณเนี้ยคือก็มีนะไม่ใช่ไม่มีก็คือพอเราไปอ่านเรื่องเนี้ยเขาก็จะบอกว่าจริงนะคนที่ไม่มีกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่บอกว่าเฮ้ยคลิปเราอ่ะกลุ่มเป้าหมายคือทุกคนเลยแบบนั้นน่ะเรียกว่าไม่มีเป้าหมายแต่เราคิดว่าโอเคเราผ่านเรามีเป้าหมายแต่เขายังบอกอีกว่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะกลุ่มเป้าหมายมันต้องละเอียดขนาดที่ว่าเป็นเพศอะไรอ่าเป็นผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที เป็นอ่าอายุช่วงอายุประมาณเท่าไหร่อยู่แถวไหนโสดไหมแต่งงานไหมมีลูกหรือยังขนาดนั้นเลยนะใช้ภาษาอะไรเดินทางยังไงค่านิยมแบบไหนเราไม่เคยลงลึกขนาดเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออแต่พอเราเริ่มคิดตามในหนังสือที่ครูโอเขียนไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มเห็นกลุ่มเป้าหมายเราชัดเจนขึ้นแล้วการที่เราลงรายละเอียดขนาดนี้มันมีผลในการทำคอนเทนต์ครั้งต่อไปของเราเยอะมากครูโอชอบพูดบ่อยๆในไลฟ์นะครับว่า พระเจ้าอยู่ในรายละเอียดรวมถึงปีศาจก็อยู่ในรายละเอียดเหมือนกันอ่าประโยคเนี้ยเราเคยได้ยินบ่อยแต่เราพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้เราเลยรู้ว่าเฮ้ยประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคที่ครูโอเขาได้มาจากประสบการณ์ของจริงนะมันไม่ใช่ประโยคที่แบบเมื่อก่อนเข้าใจว่าเฮ้ยพูดแบบพูดเท่ๆอะประโยคเนี้ยเออพระเจ้าอยู่ในรายละเอียดปีศาจอยู่ในรายละเอียดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากการตกผลึกจากการที่เขาทำงานมาเยอะจริงๆนะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็อยากนิดนึงอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินด้วยอ่าอีกส่วนหนึ่งที่ชอบนะครับจะเป็นช่วงช่วงหลังๆของหนังสือนะช่วงครึ่งหลังไปเริ่มมี testimony ป่ะ หรือว่าเขาเรียกมีคนที่ทำ YouTube จนประสบความสำเร็จทั้งในช่องต่างประเทศแล้วก็ช่องในประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงไหนของโลกกันเราเรารู้แหละเขามีมันอารมณ์มันจะมาว่าเฮ้ยรู้ว่ามีนะแต่ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอแต่พอ ได้อ่านเล่มนี้แล้วก็เฮ้ยเนี่ยเขาก็จะยกตัวอย่างช่องต่างๆที่ประสบความสำเร็จมีโล่ทองโล่เงินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลายคนแล้วก็เป็นช่องที่เราเคยกด follow ไว้แต่เราก็แบบลืมไปแล้วก็ไปดูเฮ้ยเออว่ะเขาก็เริ่มต้นมาแบบเหมือนเราเนาะเริ่มจากกล้องตัวเดียวกล้องมือถือตัวเดียวแล้วก็เริ่มหัดตัดต่อในโปรแกรมในมือถืออะไรเงี้ยจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ผ่านไปไม่กี่ปีก็มีสตูดิโอเป็นของตัวเองมีห้องอัดของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็หลายช่องมากๆแล้วก็ส่วนที่ประทับใจมากอีกจุดหนึ่งก็คือ คนสุดท้ายเนาะก็คือในเล่มเนี่ยอ่าพูดถึงครูแม่อายใช่ไหมครับคุณครูแม่อายเนาะ จริงๆอ่ะเราเราไม่รู้จักครูแม่แม่อายมาก่อนเราก็ตามช่องครูโอมาใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ยินบ่อยมากว่าครูโอเนี่ยพูดถึงครูแม่อายบ่อยมากๆเลยแต่เราไม่รู้ว่าอ่าคุณครูแม่อายเป็นใครนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาช่วงหลังๆเนี่ยเราตามช่องแล้วก็ไปย้อนดูคลิปหลังๆเยอะขึ้นเนี่ยก็เริ่มรู้ว่าอ๋อครูแม่อายเนี่ยเหมือนเป็นพี่สาวครูโอนะแล้วก็เขาก็ ทำช่องทำเป็น Youtuber เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะหลายปีแล้วเราเลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรมาในเล่มนี้เขียนละเอียดมากแล้วอ่านแบบหืมคือเล่าว่าครูแม่อายเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกสองคนอ่าแล้วก็ ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าต้องดูแลลูกเราดูแลบ้านแล้วก็ดูแลแม่ด้วยก็คือเขาก็ไม่มีรายได้ก็อยากมีรายได้เนาะเพราะว่าอยากรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเองแล้วก็หาเงินเองได้นะครับซึ่งมันเป็นมันเป็นความคับคับข้องใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบหาเงินเองไม่ได้แล้วต้องคอยขอเงินคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เคยตอนเด็กๆก็เป็นไงตอนนั้นยังเด็กยังหางานไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ค่อยมีรายได้ก็เป็นเหมือนกันแล้วก็อยากซื้ออะไรมันก็ลำบากไปหมดอยากได้อะไรมันก็ต้องแบบมันมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ มันไม่ได้คล่องอ่ะเพราะมันต้องไปขอเขาไงมันก็ รู้สึกความมั่นใจมันไม่มีเนาะก็เราเข้าใจ feel นั้นเลยแล้วตอนหลังครูแม่อายก็หาเครื่องมืออะไรก็ได้ที่แบบทำให้ตัวเองมีรายได้อะทีนี้ก็มาเจอ YouTube ก่อนนะแต่เคยไปลองผิดอะไรมาหลายอย่างนะจะลองอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างแต่ว่าตอนหลังก็มาเจอ YouTube ซึ่งมันก็เป็นมันตอบโจทย์คือทำตัวเองที่บ้านได้นะครับแล้วก็มีเวลาดูแลครอบครัวด้วยนะครับมันก็ถ่ายเองที่บ้านได้รายได้ซึ่งคือถ้าเกิดครูแม่อายเนี่ยเขาก็เริ่มจากทักษะอะไรไม่มีเลยถูกไหมแต่ว่าเฮ้ยเขาก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครูแม่อายเป็นเรียกว่าเป็นซูเปอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบโอ้โหสปอนเซอร์เข้าหลักแสนอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นปลายทางของเราเลยแล้วก็อยากจะแบบนี้บ้างนะครับอืม ก็แล้วก็อีกจุดอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจแล้วเราเล่าแล้วเราเห็นภาพคือตอนที่แบบเขารออย่าง YouTube เนี่ยเงินมันจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรประมาณนี้เนาะก่อนมันจะเข้าไทยก็ประมาณถัดไปอีก สองสาม วันช่วงที่แบบไปรอ อะไรนะไปเฝ้าว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้าเนาะวิ่งไปอ่าไปดูตู้ เอ ที เอ็ม ไปลองกดเงินดูว่าเงินมายังอะไรเงี้ยคือแบบเข้าใจฟีลลิ่งมากแล้วก็ความรู้สึกที่ได้แบบได้เงินก้อนแรกความรู้สึกที่หาเงินก้อนแรกได้แล้วแบบ มันมีความสุขมากอะแม้มันจะไม่ได้เยอะแต่มันแบบ โอเค เข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับ ก็เลยประทับใจคุณครูแม่อายมากๆนะครับประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวลองจะคือร้องไห้ไปแล้วอ่านไปนี่คือร้องไห้ไปเลยนะครับซีนนั้นนะชอบมาก ก็ประมาณนี้เป็นเล่มที่ผมอ่านวันเดียวจบได้เลยนะครับ ช่วงวิธีการตอนแรกๆเนี่ยอ่านหลายวัน แต่พอเริ่มติดติดมือใช่ไหมช่วงหลังๆคืออ่านทั้งเล่มเนี่ยก็คือไปย้อนอ่านใหม่ แล้วก็อ่านวันเดียวจบเลย ไม่ถึงสองชั่วโมงก็เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับ ไงก็ฝากเล่มนี้ไว้นะครับ ผมถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์นะครับ อันนี้เป็นไลน์ของครูโอนะ Official ของครูโอก็เข้าไปสั่งได้ ลองไปทักหาแอดมินดู ผมว่าน่าจะยังมีเล่มนี้เหลืออยู่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เชื่อว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเองนะครับ ก็ผมจะมีหนังสืออีกหลายเล่มมารีวิวนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็เริ่มต้นด้วยตัวอ่า YouTube หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จินด้วยครับผม จิน ArtistwithMac บ๊ายบาย สวัสดีครับ